แชร์แดน EP ที่ 2 ของรถบังคับจิ๋วนะครับมาแล้วนี่เลย ตอนนี้เราพามาอยู่กันที่เนินลูกเล็กๆ ถ้าเล่นเนินใหญ่ไม่ไหวแน่นะครับ เพราะว่ารถจิ๋วๆแบบนี้มอเตอร์มันเล็กนิดเดียวนะ มอเตอร์เล็กนิดเดียวมันคงจะดันไม่ไหววันนี้เราก็เลยมาเล่นตรงนี้เลยทิกเกอร์ลองถ่ายดิใน 5 คันนี้ไลออนด้วยอ่ะลองถ่ายดิ5คันนี้คันไหนจะไหวไม่ไหว
ทิกเกอร์ว่าคันนี้น่าจะไหว
คันนี้ดูแรงมากเลยนะ
แล้วก็ใหญ่ด้วยน่าจะแบบเข้มแข็งเลย
สีแดง ใช่
คันสีเขียวเนี่ยแหละอ้อนว่าขึ้นไม่น่าไหวเพราะว่าดูหนัก
เออ ต้องบอกอะไรดุดันไม่เกรงใจใครใช่ไหมคันนี้ทิกเกอร์บอกคันสีแดงนะสีแดงนี่ทิกเกอร์มั่นใจว่ามันจะแรงนะครับ
ใช่
คนดูลองทายกันหน่อยแต่คันนี้พ่อชอบคันนี้สวย
แล้วก็ ที่ทิกเกอร์นะว่าคันนี้เพราะว่าคันนี้มันเป็นยางจริงๆทิกเกอร์ว่าน่าจะขึ้นได้เหมือนกันอีกคัน
แล้วอ้อนว่าคันนี้น่าจะขึ้นได้
ไลออนบอกว่าคันสีเขียวมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับคนดูมาเริ่มต้นกันด้วยคันสีเขียวเดี๋ยวเราจะขึ้นทีละคันครับไลออนพร้อม
พร้อมค่ะ
ไปเลยไลออนขึ้น
เหงาเหงาเหงา
เอาใต้ท้องใต้ท้องไม่ดี เฮ้ยมันมีก้อนดินขวางอยู่
ต้องเลี้ยวไปทางนู้น
เอาก้อนดินออกก่อนมีก้อนดินติดใต้ท้อง
ไปต่อลุย
ลุย
สองสาม
ไปแล้ว
ถอยถอยถอย้
เอ ย
วิแรงอยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่โอติดใบไม้ครับใบไม้
ไม่ต้องขึ้นลายนี้
ดูลายให้ดีดูลายให้ดี
แล้วก็หักขวาขวา
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เอาไป
เอาไม่
ถอยกลับมาขึ้นลายนู้นแล้วก็หักขวา
เอา ไปแล้วไปแล
เฮ้ย้
วเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไหวเหรอ
เอา
เฮ้ยคันนี้ถือว่าไหวนะ
อ่ะรอบสองเดี๋ยวให้ทิกเกอร์เล่นนะไปทิกเกอร์ลุย ไปแล้ว
นี่ดุดันไม่เกรงใจใคร
ขึ้นได้ขึ้นได้เอาขึ้นไว้บนเลย โอเค
Yes
นี่เรียบร้อย
คันแรก
คันที่สองอุ้ยเสียงดีเสียงดี
ดุดันไม่เกรงใจใคร
สีแดงมาแล้วครับสีแดง
สีแดงแรงฤทธิ์
เอาพร้อมสีแดงพร้อม
พร้อม
ไป
1 2 3 8 8 เอ้า เอ้า
อ้าว
เอ้าไม่ไปเอ้าดูดันเราไม่ไปไหนเลยดูดัน
เอาสรุปแล้วมอเตอร์ไม่ไหวอะดันไม่ไหวครับ
นี่อ่ะแล้วลองดูทางเรียบ เอ๋
เอ้ยมันถ่านอ่อนหรือเปล่า
อันนี้ถือว่าไม่ผ่าน
ไม่ผ่านครับนะคันต่อมาครับ
คันนี้ของทิกเกอร์ที่ทิกเกอร์เชียร์ไว้
นะล้อมิ้นสีเขียวมิ้นครับพร้อมโอ้โห ฟังเสียงมอเตอร์แล้วไม่น่าไหวเลยทิกเกอร์
burn ยางก่อนพ่อแหม
แต่ดูไวนะ
ดู
เอา
ว่า ready go
ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่
เอา
เอ๊บ
โอ้โหจบแล้วกำลังไม่มีเลย
เอ้า
ดูทรงแล้วไม่ไหวอะทิกเกอร์เสียงมันก็ไม่ได้แล้วอะโอ้โหจบแล้ว
มันติดนิดหน่อยก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อันนี้คือแบตเต็มแล้วนะนี่ชาร์จแบตใหม่แล้วด้วยนะครับคนดู
ชาร์จแบตไปหมดแล้วจบคันนี้ถือว่า fail ไม่ผ่านเหมือนคันนี้เลย
ไม่ผ่านครับเล่นรถคันจิ๋วๆแบบนี้นะก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับความแรงมันอาจจะไม่จี๊ดจ๊าด
และเบอร์เราแล้วไป
ฟังเสียงแล้วไม่น่ารอดอ่ะ โอเคไลออนจะเป็นคนบังคับนะครับไลออนพร้อม
พร้อมค่ะ
ไป
ไปเลยลุย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเสียงดิ
เอาแล้วเอาแล้วโอ้ย
ไม่ เฮ้ย
โอ้โห เสียงเหมือนเฟืองรูดด้วย
ใช่
เสียงเหมือนเฟืองรูดครับคนดู
เฮ้ยไปทางไหนนะ ต้องขึ้นทางนู้นต้องขึ้นทางนู้นเอ้ยเอ้ย โอ้ดันไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่รอด
สรุปแล้วเจ้าสีเขียวมิ้นท์คันนู้นนะเนี่ยจอดรออยู่สีเขียวมิ้นท์นั่นรอดไปคันเดียวนะครับ
ดูทรงน่าจะไปได้คันเดียวที่เกอร์ว่า
เอามาถึงเวลานี่แล้วคันที่พ่ออยากจะรู้นะครับ
เฮ้ยค่ะ
ว่าคันนี้ของพ่อจะขึ้นไหวหรือเปล่า
ไม่
เอามาคันนี้ดีกว่า อาจจะเป็นตัวแรงที่สุด
Ready go
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย Oh no.
อาจจะไปได้อาจจะไปได้
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้แค่ทดลองเมื่อกี้แค่ทดลองไป แอบแอบ เฮ้ย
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 โอ้โห สรุปแล้วไม่น่ารอดแล้วครับดู <laughs>
ไม่ขึ้นไปไหนเลย
เอาละตอนนี้เรามาอยู่กันที่สนามพื้นปูนแล้วเดี๋ยวจะมาลองอีกหนึ่งรูปแบบนั่นก็คือแข่งทางเรียบนี่ทางเรียบแบบนี้เลย สนามที่เดิมมาดูกันอันดับแรกเดี๋ยวจะลองดูดีว่าระยะไกลคันไหนที่จะวิ่งไปไกลแล้วก็คลื่นมันจะจับคลื่นได้ไกลที่สุด ไลออนพร้อมไลออนจะเอาคันแดงออกก่อนเลยเมื่อกี้นี้สนามแรกนะครับคันแดงมันไม่วิ่ง มันขึ้นเนินไม่ไหว
แล้วอ้อนมั่นใจว่าคันนี้น่าจะแรงเพราะมันอาจจะขึ้นแรงขึ้นเนินมันไม่แรงแต่อันนี้อาจจะแรง
โอเคไปทางเรียบลุย โอ้โหดูออกตัว
โคตรแรง
ดุยดุยเลยดุยดุย
โคตรแรงอ่ะ
ล้อหน้ามันกินซ้ายล้อหน้ากินซ้าย
เฮ้ยมันจะไกลได้แค่ไหนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ให้ไกลอยู่นะไกลอยู่นะ
เอา มันกลับมาเองอ่ะ เฮ้ย
ระยะถือว่าไกลนะระยะถือว่าไกล
เฮ้ย มันเลี้ยวเองได้ด้วยอ่ะ
มาแล้วโอเคอ่ะคันนี้ขึ้นไกลดีคันต่อมา
คันนี้
คันเขียวไปคันเขียวลุย คันเขียวพร้อมแล้วทิกเกอร์ลุย
ไป
ไปแล้ว นี่คันนี้นะคันนี้เมื่อตะกี้นี้ตอนที่ขึ้นเนินครับคันนี้ขึ้นไหว มาวัดกันด้วยความแรงของสัญญาณ เอาเลี้ยวเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
คันนี้ไกลกว่า
แล้วสมีการตีโค้งกลับมานี่พอๆกันเลย
ล้อมันเอียงอ่ะ
มันกินซ้าย
เหมือนกันสองคันเลย
เรียบร้อยถือว่าขึ้นพอใช้ได้นะฮะเดี๋ยวรอบสุดท้ายนะครับเราจะมารวมทั้งหมดแข่งกันมาถึงคันที่3ครับไลออนพร้อมไป ลุย
Let's go เฮ้ย
โอ้ยทางเรียบวิ่งดีอ่ะ
เฮ้ยทางแยกแรงนะ เต่าน้อยเต่าน้อย
อีกหน่อยไปอีกหน่อยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้ยโอ้
หูไกลอ่ะ
โอ้ยไกลขึ้นคันนี้ไกลครับ
เฮ้ย แล้วมันดูแบบดูชิวๆเลยอ่ะ
ค่ะคันนี้ขึ้นไม่ค่อยกินนะ
ใช่
ตรงๆเลย
ศูนย์ดีศูนย์ดี
เฮ้ยแจ๋ว
เรียบร้อยเรียบร้อยคันต่อมาคันต่อมา
คันนี้ดีกว่าคันนี้
สีน้ำเงิน
คันสุดท้าย โอเค นี่วะ เอาไหม
ไป ลุย
Let's go
โอ้
อุ้ยไปไว
คันนี้ที่ตอนปีนเขาเฟืองรูดคันนี้
โหกินทั้งซ้ายกินทั้งขวาเลย
คันนี้ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ
เสียงมันแบบ
ล้อเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ ขึ้นก็ใช้ได้ครับ
ซิกซ้ายซิกขวาเต้นี่
ซิกแซกซิกแซก
กินทั้งซ้ายกินทั้งขวาเลยคิดดูดิ
สังเกตล้อครับ
พอเลี้ยวไปขวากินซ้ายพอเลี้ยวไปซ้ายกินขวา
สังเกตที่ล้อโบกมาเชียวโบกมาเชียว
โอ้โห
ไอ้คันนี้ดี
เฮ้ยมันถ่ายมานะมันถ่ายมานะ
ดีแต่สู้ไม่ได้
เฮ้ยรอบนี้เท่รอบนี้เท่
เอาลงนี้ถอยหลังนี้ถอยหลังนี้
สรุปแล้วต้องมาเล่นแบบมั่วๆอย่างนี้แหละ คลื่นมันชนกัน
เฮ้ยมันเลี้ยวได้ด้วยเดี๋ยวมันเลี้ยวได้ด้วย
ถอยหลังนี้ถอยหลังนี้
ตี
นี่
สี่ล้อสี่ล้อไม่แรงเอาสองล้อวิ่งแล้วกัน
สองล้อยกล้อนะ
ต้องหาอีกคันนึงมาเล่นด้วย
โอเคไปละไม่ไหวมั่วเกินวันนี้มั่วเกิน เอาไลออนขออีกหน่อยไลออนขออีกหน่อยเอาไป
ก็ไปก่อนก็ไปกัน
ฮะ
เอาทิกก็ต้องบังคับอะ
ไหวไหมไหวไหม
คันนี้ไม่ค่อยไหวอะ
แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
อ้าวระยะแล้วแค่นี้
ฐานมันอ่อนด้วยเราเล่นมาพักใหญ่ๆแล้วไม่ไหวไม่ไหว
คันนี้เลย เรายกแล้ว